ครับเพื่อนๆ ต่อไปก็มาให้อาหารปลากันเนาะนะครับ ต้องให้อาหารเพิ่นเด้ เลี้ยงไว้แล้วต้องให้อาหารเขา ไม่งั้นการเจริญเติบโตของเพิ่นก็สิลดน้อยถอยลงบ่เป็นปกตินะครับ ตอนนี้ปลามันตัวใหญ่แล้ว ผมก็ใส่อาหารสูตรเม็ดใหญ่นะครับ ซึ่งราคาก็จะถูกลงนะครับ แต่ก็หมดไวเด้พี่น้อง ราคาถูกลงแต่ก็หมดไวนะครับ ปลาก็ได้ น้ำก็แห้งลงแล้วครับ หน้าหนาวแล้วตอนนี้นะครับ ได้ยินเสียงแล่นตำกันรถ ใบไม้ปลิวลงเนาะ ลมมันพัดครับ หน้าหนาว มีเบิดทุกรุ่นครับ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ นี่รุ่นใหญ่ก็มาแล้วผม รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ รุ่นอ้วนรุ่นผอม ให้อาหารเพิ่น ใหญ่ขึ้นมานำเรื่อยๆ ปลาก็ได้ครับพี่น้อง ซุมน้อยๆ เกิดใหม่ก็ใหญ่ขึ้นมา ซุมใหญ่ก็ใหญ่ต่อเนื่อง ส่วนมากปลาตะเพียนครับจะกินอาหารเก่ง เร็ว เร็วมากนะ เป็นปลาก้างนะครับ เอาไปเฮ็ดปลาส้มนี่สิแซ่บ เอ้า หว่านแบบยาวๆ แล้วเบิ่ง คราวเดียวได้นี่ครับ มันเมี้ยน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ คราวเดียว รุ่นใหญ่มาแล้ว ทางใต้เห็นบ่ครับ สีชมพูส้มๆ ไปบ่ ปลาในใหญ่ อาหารมันก็จะโดนน้ำ อันคลื่นน้ำซัดเข้าหาฝั่งนะ มันมากินอยู่พี้ได้ปลา ปลาใกล้ๆ ฝั่งก็ตามขึ้นมากินนะครับ บ่ได้ย้านเฮาแต่ใดเด้ ซุมยังบ่เข้ามาก็หลาย ปลาในใหญ่อยู่พุ่น เอาอีกก่อนครับ ขันหนึ่งบ่พอเด้อครับ ขันหนึ่ง ซุมบ่ทันได้กินก็มี กระสอบนี่ก็ซื้อมาก็ 300 400 ครับ ถามว่าคุ้มบ่เลี้ยงปลาครับ กับราคาปลาบ่คุ้มหรอก แต่ว่าเราเลี้ยงเป็นความรู้ เป็นวิทยาทาน พาเด็กน้อยมาเบิ่งกันโล่งใจ รีแลกซ์ได้เด็กน้อย ลงไปเมื่อกี้นี่ขันหนึ่งเบิดเลย หน้าฝนน้ำอยู่พี้ครับ พี้ท่วมหมดตอแถวนี้ ตอนนี้แห้งเยอะแล้ว พู้นนะ ปลาในทางใต้พุ้นครับพี่น้อง เห็นบ่สีส้มๆนะครับ มีอยู่คู่หนึ่งตัวใหญ่ๆ ผมซื้อมาเลี้ยง 100 กว่าตัว ปลาในให้เห็นใหญ่ๆขึ้นมากินอาหารอยู่สองตัว แต่บ่ฮู้ว่าอีกที่เหลือรอดบ่รอดบ่หรือจั่งใด เพราะว่าเราควบคุมมันบ่ได้เนาะ ปล่อยลงไปในสระเนาะ นี่ก็น่าจะมีอยู่ครับ แต่อาจจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง แต่บ่เห็นมันโผล่ขึ้นมากินอาหารเหนือน้ำเลย มีแต่ปลาตะเพียนนี่มากิน หรือเขาจะกินแบบเป็นฝุ่นเป็นอะไรข้างล่างนี่นะ นี่ก็คือเป็นการทำวิจัยนะครับ ปลาในเขากินอาหารยังไง เห็นลอยอยู่ใต้น้ำเลย สีส้มๆ วูบไปวูบมา ลอยไปลอยมา อู้น ตัวนั้นตัวใหญ่ๆนะครับ ปลานวลจันทร์ ตะเพียนซุมใหญ่ๆก็มีนะครับ ซุมมาลอกกินบนหิม พวกขี้ดื้อๆก็มีแต่ตัวน้อยๆครับ เนี่ย ปลาในอยู่ทางใต้ครับ เป็นแผงอย่างสีส้ม เอ้า โยนใส่หัวมันอยู่นะ ปูปูปูไปพุ่นแล้วครับ โอ้ สามตัวครับบัดนี้ นี่นะ มาเห็นสองตัว บัดนี้คือเห็นสามแล้ว ว่าแม่นเรือดำน้ำ วูดวูดอยู่ทางใต้ นี่ครับ เนี่ย ตัวข้างหลังอีกตัวหนึ่ง สามตัว เริ่มเป็นฝูงแล้ว อื้อหือ ครับ ครับ เห็นแล้วสะออนพี่น้อง ครับ มีทุกรุ่นเลย เดี๋ยวเอาลงกึ๊บ บักใหญ่อยู่ โอ้โห แล่นตามกันเลยงาน ปลาตะเพียนครับ เอาได้เปรียบหมู่ มีความไวสูง กินเอา กินเอานะ ปลาในตัวใหญ่ๆ อยู่ทางใต้ แสดงว่าน่าจะกินในกลุ่มของเป็นฝุ่นละอองที่มันปลิวลงไปหรือขี้ปลาพวกนี้นะครับ จะเห็นเพิ่นเป็นแผงเลย สามตัวเนี่ยนะครับ ชัดๆ เลยครับนะ นี่ คู่นี้ครับ นี่มาใกล้ๆ นี่ โอ้ ตัวใหญ่มากครับ นี่เห็น 2 โล 3 โลไปแล้วครับนี่ วันนี้มาสามตัว ข้างล่างก็จะมีปลานวลจันทร์ด้วย นี่ครับ สะออน สะออน รูปร่างใหญ่ครับนะ อยู่ใต้ปลานิลบ่ครับ อยู่ใต้น้ำ เห็นไหมครับพี่น้อง สีส้มๆ นะครับ มันจะชัดเจนกับอยู่ใต้น้ำมากเลย เนี่ย สองตัวอยู่ใต้น้ำ นี่หมุนตัวอยู่ เดี๋ยวเอาอีกจักขันหนึ่งครับ เอาอีกจักขันหนึ่ง เอาหลายๆ ก็บ่มีเงินจ่าย <laughs> การศึกษาของเขาก็ได้ โอ้ย งบประมาณน้อยครับ โดนสิมีผู้มาบริจาคให้พอได้ค่าอาหาร พู้นตัวหนึ่งพู้นครับ ไกลๆ พู้น มาอีกแล้วตัวหนึ่งพู้น ปลาในพู้น บูดๆ มาแล้วพู้น ตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่เก่าเพิ่นก็สิกินอยู่น้ำลึกพู้นแหล้วเนาะ หน้าฝนเพิ่นก็บ่ค่อยเข้ามาเนาะ หน้านี้อาหารเพิ่นหายากแล้ว เพิ่นก็เข้ามากินนำกลุ่มปลาตะเพียนพวกนี้ เอาไปหว่านตื้นๆ ลองเบิ่งดู นี่ครับ สีส้มๆ นะเด้อพี่น้องเด้อ จริงๆ เขาเป็นปลาในทองนะครับ สีทอง อยู่ใต้น้ำมันจะขุ่นนิดหน่อย มันเลยเป็นสีส้ม จริงๆ ถ้าขึ้นมาบนผิวน้ำมันก็สีทอง สามตัวพุ้นนะ พุ้นคู่หนึ่งอะ คู่นั้นครับ โอ้ นิ่งๆ เลยนะ มาตัวนี้ใหญ่ๆ อยู่ใกล้ๆ นี่พุ้น นะครับ เห็นชัดเจนแล้วครับมื้อนี้นะ สามตัวด้วยกัน เดี๋ยวหว่านอาหารไปให้เพิ่นอยู่ เจ้าบิ๊กเบิ้มพู้นอยู่ไกลๆ พุ้น พุ้นเพิ่นไปกับโตอยู่พุ้น มาแล้วพุ้น อยู่ไกลๆ นี่ตัวหนึ่ง ว้าว ดูนะครับ เอ้ย คักขนาดเลย เห็นแล้วมีความสุขครับ อยู่เฮือนผมก็เอาไปปล่อย บ่ใหญ่ครับ บ่ใหญ่ สงสัยงูเห็นโตมัน มันสีส้ม มันเลยบ่ใหญ่เลย งูอาจจะกินมัน อันนี้มันใหญ่พุ้นนะ โอ้ อยู่ริมฝั่งพุ้นคู่หนึ่ง อยู่ใกล้ๆ ผมนี่ก็มีนะครับ ใกล้ๆ นี่ ใกล้ๆ นี่ตัวหนึ่ง เริ่มจะเข้ามากันแล้ว เดี๋ยวหว่านไปให้มันอยู่ แต่มันบ่ได้ขึ้นกินเนื้อน้ำเนาะ มันอยู่ใต้น้ำนะครับ วิถีชีวิตของปลาใน เบิ่งปลาในใหญ่ มาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง จักสิเห็นบ่เห็นเนาะ ถ่ายไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมสิหว่านเทื่อเดียวเลยบัด ใกล้ๆ ปลาในนี่แหละ ก็สิได้จากลาพี่ลาน้องไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เด้อ พามาเบิ่งปลาในใหญ่อยู่ใต้พื้นน้ำบ่ครับ ดีมากใกล้ๆ นี่ อยู่ใต้ปลาตะเพียน ปลาหยัง อาหารก็มีแต่ปลาตะเพียนกินเบิด หาขี้ออกกับปลาในกินต่อเนาะ โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟัง คุณปลาจีนด้วยนะก็เลย ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม